สวัสดีครับกลับมาอยู่ในเกม Battle Cat นะครับ วันนี้ผมจะมาปลดล็อกเจ้าแมวมีน่านะ เจ้าหนูน้อยหมวกแดง หนูน้อยหมวกแดงจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ต้องลองไปดูดู ออนแอร์และเป็นกฎเล็กน้อย อยู่ในด่านนี้เลย ด่านสุดท้ายเลยเรียนโดที่จะรัก ผมแอบไปดูมาแล้วแหละ ก็ไม่รู้หรอกเดี๋ยวต้องลองเล่นดู โอเค มาเดี๋ยวผมจะเอา speed ไปด้วยแล้วกันนะ แล้วก็ ใช้อะไรดี อ่ะเอาแค่ speed พอแล้วกัน ไป เริ่มกันเลย มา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  โอเคครับ อือฮึ ยังลบไป ยังลบไป โอ้ยแคนไอ้สายบอกไว้ด้วย ป้าเอ้ย โอ้โหแล้วเล็งบ้านก่อนด้วยนะเป็นตัวที่แบบ ระยะไกลมาก ไป เจ้าซันฟิชมาละ แย่ละแย่ละแย่ละ ต้องรีบเคลียร์ไฮยีน่าไม่งั้นเราจะแย่ ไม่นะ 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 ไม่นะซันฟิชมาแล้ว เอา เจ้ามังกรไป จำชื่อไม่ได้ละเคยเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวดูกัน กามากามา โอเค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 แคนไปแคนไป เลือดบ้านเหลือ90,000เอ้ยเหลือ60,000แล้ว60,000แล้ว60,000แล้วเอ้ยจริงๆหรือว่าต้องปล่อยเจ้ามีหน้ามาใกล้ๆก่อนนะ ไม่ทันละไม่ทันละไม่ทันละ ไม่รู้อ่ะเพิ่งตาแรกอ่ะ อ้าวบังพูดไปไม่นะไม่นะไม่นะ ไม่นะ อย่ามีหน้าใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็นเอ้ยเหลือ20,000แล้ว20,000แล้วโอเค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 ไม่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  อย่าอย่าอย่ามีหน้า เรียบร้อยโอ้ยโอ้ยเอ้ยเหลือ3,000เหลือ3,000ไม่ได้เรียบร้อยเพตาแรกมาก็เพเลยโอเค อ๋อต้องปล่อยต้องมีหน้าเข้ามาก่อน เรียบร้อยครับ ตีอย่างไกลเลยอ่ะ ไม่ไหวไม่ไหว <laughs> ไม่เข้าเลยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอเคครับมาต่อรอบสองนะ รอบนี้ต้องเอา ตัวไปรับไอตัวเล็กๆก่อน โอเคแล้วก็รอมีหน้าเข้ามาใกล้ๆประมาณนี้พอเดี๋ยวจะซวยเอาแย่ละอย่าวิ่งไปทำไมล่ะ สวยละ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  กิโลกิโลกิโลโอเคโอเคโอเค อ๋อมีหน้ามันอยู่ระยะนั้น พลาดพลาดพลาดหยุด โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ ว่าเอ้ยไม่รู้ว่ามีหน้ามันอยู่ระยะนั้นด้วย อ๋อมันจะหยุดระยะนั้นเสมอโอเคโอเคโอเคอ่ะงั้นก็พอรู้ละพอเล่นได้ละ จะได้ไม่พลาดจะได้ไม่พลาดจะได้ไม่พลาด อืม อืม อืมอืม อืมบามุดไป เอ้ยสวยบามุด ตัดบามุดอย่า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 เอ้ย ทำไมนะอย่าอย่าบามุดบามุดเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยบามุดยังไม่ตายโอ้โห โดน ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโอ้โหนกมาอีก อ้ายเลือดป้อมเหลืออะไรอะเหลือ50,000โอเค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  ได้อยู่ได้อยู่ไม่นะเหลือเท่าไหร่แล้วเหลือ20,000อ่าเออเอออย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งช็อกโกแลตอย่าพึ่งนะช็อกโกแลตพึ่งเอ้ย อย่าอย่าโอ้ยโอ้ยไม่ได้ไม่ไหวไม่ไหว โอ้ยไม่ไหวอะ มีหน้ามันตี โหดเกิน ไม่นะแพ้แล้วเนี่ย เรียบร้อยโอ้ ยังไงวะ สู้มันยังไงอะ เหลือ90% เดี๋ยวขอคิดแผนกันนะ โอเคครับรอบนี้นะผมเอา แม็กแล้วก็ซุ่มยิงมาด้วย มา น่าจะไหวมั้งไม่รู้ว่ะ โอเคยังลบไป ไปขวาไว้ก่อนยังลบเร็ว ไม่นะอย่าเดินไปนะโอเคต้องไปละต้องไปละต้องไปละมีหน้ามันมาละไม่ได้ละไม่ได้ละต้องไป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  ไปช่วยเคลียร์ก่อนเร็วบามุดไปเออ เออลงเมียบามุดก่อนเลยเนี่ย เออ เอออย่ามีหน้าเออยิงมาแล้วโอ้ยโอ้ยบามุดสวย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 ตบมีหน้าตบมีหน้าสวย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 โอเคบามุดผมไปละ อ่า อ่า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 ไม่ไหวละไม่ไหวโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอเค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  อืมโอเคครับโอ้โหอ๋อต้องเล่นอย่างนี้ต้องรีบมาเคลียร์มีหน้าก่อนโอเคโอเค <laughs> รอบแรกปล่อยให้มันยิงฟรีไปโอ้โหเฮ้ย โอเค เรียบร้อยครับเรียบร้อยน่าจะเคลียร์ละน่าจะเคลียร์ละ ไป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 จบบ้านมันจบบ้านมัน ไปเร็ว ไปเร็วเจ้าชื่อว่าอะไรนะขออ่านก่อน กาเมเลแล้วกันนะกาเมเลแล้วกันนะ บามุดไป ปืนใหญ่ไป ตบบ้านเลยตบบ้านเลยบามุดสวยสวยสวยจบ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 น่าจะได้มีหน้านะขอร้องละมีหน้า ขนนก เออไม่ได้ ลูกงี้น่าจะ ใส่ สมบัติมาด้วย โอเคอีกรอบต้องอีกรอบแล้วแหละ ไปเคลียร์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  อ่ะเรียบร้อยครับ จบเรียบร้อยฮะ โอเคครับปลดล็อกละมีหน้า หนูน้อยหมวกแดงครับ ไปอัพไปเลยแล้วกันนะ นี้อะไรอะ level up level การถอดรหัสปริศนาของคุณตอนนี้อยู่ในระดับ3คุณค้นพบปริศนาที่หายากยิ่งขึ้นได้แล้วตอนนี้โอเคครับไป มีหน้า นี่อยู่ในแมววิเศษ จะพอไหมเนี่ย มีอยู่8ล้านเนี่ยน่าจะพอนะ โอเค คูมีกล่าวว่าผู้หญิงจะน่ารักที่สุดในเวลาที่มีแมวอยู่ในมือเธอเลยมาอยู่ฟากแมว ส่วนบาซูก้าของเธอนั้นเสียอยู่ แปลว่าจากการยิงไกลๆนั้นอาจจะลดระยะมาสักนิดนึง โอเคครับ เป็นตัวตีพื้นที่แล้วก็ระยะไกลเนาะ อัพไปเลยแล้วกันนะน่าจะพอนะ8ล้านเนี่ยไป โอเค ล้าง2เริ่มมีสีสัน แล้วก็30กระป๋องแมวเรียบร้อยฮะ เฮ้ยกระป๋องแมวว่าอะไรอะเลเวล30โอเคจาก8ล้านเหลือ2ล้านเนาะก็กินเยอะอยู่เนี่ย ไปดูหน้าตามันดีกว่า